ฝันถ้าเราไม่ลงมือทำยืนรอต้องมีสักวันมันคงเป็นเพียงฝันลอยลอย
สนับสนุนโดยบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ
ที่พื้นให้ตัวเราลอยขึ้นไปจนสุดปลายฝัน สุดยอดคือใครให้โลกได้รู้ว่าอยู่นี่ไงแค่เพียงเรากลัวไม่มัวพะวงให้ต้องหวั่นไหว
คุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีมตราฟันโอ ทรีบอร์ดแบนด์
ความฝันที่ว่าไกลคงไม่ลบเลือนไม่เลือนลางแต่ก้าวคนเดียว
แลขวาหัน
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จะนับไปถึงหนึ่งร้อยเลยได้ไงฮะ
ก็ไม่แน่ใจนึกว่าพี่ให้นับไปเรื่อยๆอ่ะ
ตัวเลขมันนับไม่มีสิ้นสุดอะครับ ถ้าอยากจะให้ชัดเจนก็ต้องระบุว่าหนึ่งถึงสามจะได้ไม่สับสนครับผม
งั้นลองเปลี่ยนไปนับหนึ่งถึงสามดู
หนึ่งถึงสาม
นี่แหละมันคือความหวังของฉัน เฮ้ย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 พี่ตาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดเลยเว้ย
จ้า
หนึ่งถึงสามแก
ฉันล้อเล่นนะ
ฉันก็ล้อเล่นพวกแกเหมือนกันดูซิว่าพวกเราเนี่ยจะรักกันจริงไหม
นี่ตกลงเรารักพวกเขาเหรอครับ
แรกๆก็รักหลังๆก็ไม่อะ
ทุกคนคงจะได้ข่าวมาแล้วว่าวันนี้จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นที่เชียงใหม่ ที่นอสตราดามุสเส้นทะแยงแวงรุ้งชแวงแวบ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 
เส้นอะไรนะพี่ขออีกรอบ
เส้นทะแยงแวงรุ้ง
ไม่เหมือนเดิม
สั้นไป
ทุกคนทราบใช่ไหมว่าว่าจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นที่เชียงใหม่
ฉะนั้นเราก็ไปอยู่ที่อื่นนี่พี่จะได้ไม่เจอแผ่นดินไหวดีป่ะ
ไม่ ดรีมเฮาส์จะขออยู่ที่นี่ไม่ไปไหนทั้งนั้นฮะมันคือโอกาสเดียวของพวกเราเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาต่างจะวิ่งหนีกันใช่ป่ะแต่ดรีมเฮาส์จะยืนหยัดอยู่ที่นี่แต่งเพลงอยู่ที่นี่
ใช่เราจะไม่ทิ้งกัน
ไป
พวกเรา
เดี๋ยวก่อนสิครับจะรีบไปไหนอะจะทิ้งให้เขาอยู่คนเดียวเหรอเขากลัวนะอย่าทิ้งเขาไปไม่เอา
เราเราไม่ทิ้งกันพี่
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ย ฉันได้เตรียมการเอาไว้เรียบร้อยแล้วล่ะฉันสั่งดีไซเนอร์ของโบซาเช่ให้ตัดชุดนี้ให้พวกแกสามคนแล้ว
โอ้ ผ้านวมชัดๆเลยครับ
อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ทุกคนจงฟังเลยนะดรีมเฮาส์เนี่ยจะอยู่ที่นี่แล้วเราจะมาแต่งเพลงแผ่นดินไหวกัน เหมือนกับพี่แอ๊ดคาราบาวแต่งเพลงสึนามิ
โอ้ไปเปรียบเทียบกับขั้นเทพเลยเหรอครับพี่ต้า
เงียบกริบ ว้าว
ยังไง อุ้ยนั่น
ดอกไม้ มีว่ากลิ่นหอมเยียวยวนแค่ไหน จะทำให้ใจฉันแทบหวั่นไหว ไม่ได้ก็เพราะนั้นเธอหอมกว่า มาเลยมาเลย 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 ฉันอยากมาเลย เฮ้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 
กลับมาเลยไปเลยพี่เทลลี่
เป้ชัดๆ อุตส่าห์เป็นเป้แล้ว
บัวลอยจะเพื่อนยากลำบากแล้วเกิดไป
โอ้ยใครใช้แกเอากีตาร์วงดีมเฮามาเล่นเอามานี่
โหชายเอม รู้ไหมว่าโบ๊ทอะตั้งใจทำเพื่อชายเอมโดยเฉพาะเลยนะนี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายด้วยที่เราสองคนอะจะได้อยู่ร่วมกันแบบนี้ แผ่นดินไหว แล้วถ้าโลกมันแตกขึ้นมาอีกอะ ของแบบนี้นะ จะทำอะไรมันต้องรีบทำเข้าใจปะ
เออนี่ทวิน ไอ้เรื่องแผ่นดินไหวของไอ้ยอดเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่าวะ
ก็ก็มันมันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับน้า
ทำไมน้าไม่เห็นรู้ข่าวเลย
แต่ไอ้สุดยอดมันก็ได้ยินมาในวิทยุน่ะน้า
แต่น้าไม่ได้ยิน
งงบ่เฮ้ย
บางทีนะมันอาจจะบ่ใช่ข่าวใหญ่ข่าวโตก็ได้นะเจ้า
โอ้ยรู้แล้ว แต่ว่า มาตอนไหนเนี่ยฮะ
แวบหมานะเจ้า
โอ้ยไอ้แวบมาแล้วรู้แล้วแต่จะถามว่าเป็นผีเนี่ยนะจะมาออกความคิดเห็นแบบคนเขาได้ยังไง
ก็แผ่นดินไหวเนาะมันก็กระทบถึงผีได้นะเจ้า
โอ้นี่หมาโม นั่งอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วจะแวบมาแวบไปทำไมเนี่ย
ก็เฮาเนี่ยเป็นผีก็ต้องใช้ความเป็นธรรมชาติของผีให้คุ้มละไม่งั้นจะเป็นผีไปทำไมล่ะคะ
เออ อู้อู้แหมก็ถูกแหมครับ
เห็นไหมฮะมีคนเห็นด้วยกับเฮาแล้ว
รู้แล้วลงมานั่งดีๆเถอะอุ้ยเวียนหัว
พี่โบ๊ทนะพี่โบ๊ทยืมของไปแล้วก็ไม่ชอบคืนทุกทีเลยอะ อยู่นี่เอง
ฮัลโหลโบ นี่คือวิธีการเตรียมตัวเมื่อเกิดแผ่นดินไหว อ่านให้ครบทุกข้อล่ะ
เป็นห่วงเราอะดิ
ปลอคลิกอ่านแผ่นหลังด้วยนะจ๊ะ อย่ามาตู่ว่าเขาห่วงตัวเองเป็นพิเศษนะ เขาส่งให้ทุกคนนั่นแหละ คลิกไปอ่านแผ่นหน้าได้แล้ว
กลัวเนี่ยอีกเลยเนี่ย
แผ่นดินไหว กึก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  อย่าไปกลัวกับเหตุการณ์นี้ ทุกคนจะผ่านพ้นไปด้วยดี แผ่นดินไหว ฟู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  เราอย่าไปกลัว เดินเคียงข้างกันไปเราต้องผ่านเหตุการณ์แผ่นดินไหวไปให้ได้แผ่นดินไหว กึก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  บทเพลงนี้นะครับจะช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประสบภัยกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้อย่างสุดซึ้งเลยนะครับ วันนี้นะครับวงดีมเฮาส์ของเราต้องขอลาไปก่อนนะครับอาจจะฮาบ้างไม่ฮาบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไอ้เจมส์ มันฮาตรงไหนวะเนี่ยฮะ มันไม่ตลกเลยนะเว้ยเฮ้ยพี่ต้าเนี่ยพูดจาเนี่ยแบบว่าสุดซึ้งลึกซึ้งเข้าใจหรือเปล่าแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้ามากทุกคนเนี่ยต้องเสียสละเข้าใจเปล่า
ทำไมเวลาแบบนี้พวกเราไม่เก็บข้าวเก็บของกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่ล่ะครับ
พูดจาได้กินใจมากเลย แต่ฉันคงจะไปไหนไม่ได้หรอก ความจริงแล้ว ฉันไม่มีครอบครัว ฉันเป็นเด็กกำพร้า
โอ้โห ถ้าพี่กำพร้าพี่ก็อยากกำแน่นนะครับ
เดี๋ยวมันจะบาดมือใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยไม่ต้องมาหากันเลยเฮ้ยซีเรียสอยู่นะเนี่ยเฮ้ย ออกไปหาแรงบันดาลใจกันดีกว่าอยู่ข้างในเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกเว้ย แผ่นดินไหวจริงๆอ่ะ ขอบคุณน้ำฟ้าที่ประทานแผ่นดินไหวลงมา
สุดยอด ตามความฝันจนไปถึงสุด